สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คดีโรงพักร้าง สุเทพ มีคนคิดใช้วิชามารลากถ่วง เอามือปิดฟ้า ไม่รู้ว่าวงศ์สกุล กิตติพรหมวงศ์รู้หรือยัง คดีที่สุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำกปปส.ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ชี้มูลความผิด สมัยเป็นรองนายกรัฐมนตรี กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สตช.ลงนามอนุมัติจากโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทน มูลค่า ห้าพันแปดร้อย ล้าน แต่ท้ายที่สุดผู้รับเหมาก่อสร้างทิ้งงาน ปล่อยให้เป็นโรงพักร้าง ที่เล่าขานเป็นตำนานเช้าโชว์ในสตช.กันมานับสิบปี แววว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาที่ประชุมปปช.ได้ลงความคิดเห็นให้ส่งสำนวนคดีที่ใช้เวลานานในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ หลังจากชี้มูลความผิดไปเมื่อปี หกสอง หรือ สอง ปีมาแล้วนั้น เสนอให้อัยการสูงสุดรับไม้ต่อไป ส่วนจะฟ้องหรือไม่ฟ้องกำนันสุเทพก็อยู่ที่ดุลยพินิจของอัยการสูงสุดและหากอัยการจะสั่งไม่ฟ้อง ปปช.ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเองได้ตามกฎหมาย เรื่องนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นมาเนิ่นนานมากพอสมควร ต้องเท้าความทบทวนที่มาที่ไปกันสักนิด ทบทวนความจำว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมัยที่รองสุเทพ ขณะนั้นเข้ามาดูสตช.ก็มีเรื่องการก่อสร้างสถานีตำรวจหรือโรงพักทดแทนสามร้อยเก้าสิบหก แห่ง โดยบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัด เป็นผู้ชนะประมูลรับเหมาก่อสร้างรายเดียว จากการไต่สวนของคณะกรรมการปปช.ก่อนจะลงมติ แปดต่อศูนย์ ชี้มูลความผิดด้วยพบว่าสุเทพในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ได้สั่งให้เปลี่ยนวิธีการประมูลการจัดสร้างโรงพักทดแทนจากเดิมที่ใช้วิธีแยกประมูลสัญญาเป็นรายภาค มาเป็นรวมศูนย์การประมูลเป็นแห่งเดียวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองทั้งที่เมื่อเสนอเข้าครม.ไปแล้ว ถูกทักท้วงจากครม.ขณะนั้น โดยสั่งให้ไปหารือกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.และสำนักงบประมาณก่อน แต่สุเทพไม่ดำเนินการตามที่ถูกทักท้วง โดยยืนยันจะใช้วิธีการประมูลแบบรวมศูนย์ อ้างว่าเป็นไปตามระเบียบของกรมบัญชีกลางที่อนุญาตให้ทำได้ เมื่อดันทุรังจะสร้าง แต่ผู้รับเหมาเจ้าเดียว โดยโครงการก่อสร้างเริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่เมื่อใกล้สิ้นสุดสัญญาปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก การก่อสร้างโรงพักกลับไม่คืบหน้า เมื่อผู้รับเหมาทยอยทิ้งงาน งานก็เลยเข้า เมื่อโรงพักกลายเป็นโรงพักร้าง ทั้งหลายทั้งปวง สุเทพตกเป็นผู้ถูกกล่าวหา เป็นต้นทางจากผลงานการแก้ไขสัญญาของเขานั่นเองกระทั่งนำไปสู่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ สมัยธาริต เพ็งดิษฐ์ เป็นอธิบดี ดี เอส ไอ เข้ามาตรวจสอบ ส่งเรื่องให้ปปช.ดำเนินการในที่สุด ระหว่างนั้นธาริตก็กลายเป็นมวยคู่อาฆาตกับสุเทพ ถูกสุเทพฟ้อง และกลายเป็นผู้ต้องหาในเวลาต่อมาเรียกว่าวันนี้มหากาพย์โรงพักร้าง คดีคืบไปอีกขั้น แต่ขณะที่รอดูกันว่าอัยการสูงสุดจะเห็นด้วยกับปปช.หรือไม่นี้ ปรากฏว่ามีคนตาดีแอบเห็นและได้ยิน ชายสองคนคุยกันในโรงแรมแห่งหนึ่งในกลางกรุง จับประเด็นได้ว่าฝ่ายแรกพยายามขอให้อีกฝ่ายใช้วิชามารลากถ่วงคดีออกไป หรือดีที่สุดช่วยเอามือปิดฟ้า เป่าให้หายไปในอากาศยิ่งดีส่วนชายสองคนนี้เป็นใคร ก็ต้องบอกว่าขออุบไว้ก่อน ใบได้แค่ว่าเปิดหน้ากันออกมาอาจจะมีคนผงะ เพราะคาดไม่ถึง หรือวงในที่พอจะคุ้นเคยกับพฤติกรรมสองคนนี้ ก็จะบอกว่าเอาอีกแล้วหรือ เพราะหนึ่งในนั้นเป็นตัวละครสำคัญที่มีส่วนช่วยคดีบอสกระทิงแดง ให้อัยการสั่งไม่ฟ้อง ตามรายงานการสอบสวนคดีที่อาจารย์วิชามหาคุณสรุปนั่นละ ของพันนี้ปิดกันได้ไม่นานหรอกก็ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนตรงนี้ถือซะว่าเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ดังมาเตือน ทำนองกระจ่องง่องง่อง เจ้าข้าเอ๋ย ขอร้องให้สังคมได้รับรู้ จะช่วยกันจับตาดูบทสรุปของโรงพักร้างกันให้ดีๆ เขาเล่นกันแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าท่านอัยการสูงสุด วงศ์สกุล กิตติพรหมวงศ์รู้หรือยัง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ